คุณการครับ ลูกค้าถามเข้ามาว่าค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์คิดยังไงครับ
คำถามที่โดนถามทุกวันนะคะสำหรับนายหน้านะคะนายหน้ามือใหม่ควรจะต้องตอบได้อย่างชัดเจนค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ในการโอนกรรมสิทธิ์ทุกครั้งนะคะ จะต้องเสียค่าธรรมเนียมการโอน สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อสองนะคะก็คือภาษีหักณที่จ่ายนะคะ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เป็นอัตราก้าวหน้า มีปัจจัยในการคำนวณหลายอย่างนะคะ อัตราเหล่านี้นะคะ สอบถามได้ที่สำนักงานที่ดินค่ะ ข้อสามค่ะ ภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ใช้ในกรณีมีสองอย่างนะคะ หนึ่ง ถือครองไม่ถึงห้าปีค่ะ ข้อสอง ผู้ขายนะคะเป็นนิติบุคคลค่ะ กรณีผู้ขายเป็นนิติบุคคลนะคะ ยังไงต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะแน่นอนค่ะ ข้อสามค่ะ ค่าอากร ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการโอนนะคะ ถ้าเสียภาษีธุรกิจเฉพาะแล้วแล้วก็ก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมอากรนี้นะคะ การคำนวณนะคะ มันยังประกอบไปด้วยปัจจัยหลายๆอย่างค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ค่าโอนนะคะ ค่าโอนคิดตามราคาประเมินหรือราคาซื้อขายตามสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งที่สูงกว่าอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ราคาประเมินนะคะ คอนโดนะคะ หนึ่งล้านบาท แต่ซื้อขายที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ก็จะต้องใช้ราคานะคะ หนึ่งล้านห้าแสนบาท เป็นตัวคิดราคาโอนนะคะ เพราะฉะนั้นค่าธรรมเนียม สองเปอร์เซ็นต์ จะคิดจากราคาที่แพงกว่า ทำธุรกรรมนะคะ ที่สำนักงานที่ดินเราจะต้องแจกแจงนะคะ ราคาซื้อขายที่แท้จริงให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ เขารับรู้รับทราบค่ะ เพื่อให้ไม่พลาดนะคะ ในการเตรียมเงินค่าใช้จ่ายนะคะ ขั้นตอนนี้พี่การแนะนำเลยนะคะ ว่าจะต้องทำก่อนทำสัญญาซื้อขาย เพื่อจะได้ไม่ให้ดีลล่มนะคะ เพราะว่าเมื่อเรารู้ราคาค่าโอนกรรมสิทธิ์ชัดเจน ตกลงกันได้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายชัดเจนแบบนี้นะคะ เมื่อถึงวันโอนก็จะไม่มีปัญหาโอนผ่านฉลุยแน่นอนค่ะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ ติดตามได้ที่ช่องทาง Agentplus ทุกช่องทางค่ะ